กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ คือจริงๆฟังพระอาจารย์เนี่ยก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากแต่ว่าตอนที่
อืม
ปฏิบัตินั่งดูนั่งแค่อยู่กับลมเนี่ยบางทีสมมติว่านั่งอยู่ชั่วโมงนึงเนี่ยอกุศลมันก็อาจจะเต็มชั่วโมงก็ได้อะค่ะพระอาจารย์แล้วก็เหมือนตอนที่ฟังพระอาจารย์เทศนาธรรมตอนต้นชั่วโมงเนี่ย
อืมอืม
เอ่อก็บอกว่าจริงๆเนี่ยแค่อารมณ์ของจิตเนี่ยมันเป็นอกุศลเนี่ยมีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราสร้างภพสร้างชาติไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติภาวนาอยู่เนี่ยค่ะ เวลาที่เราบางทีเนี่ยเราก็รู้ตัวเร็วนะคะพระอาจารย์
อืม
บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ตัวเร็วขนาดนั้น
อืม
จิตเนี่ยมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดอารมณ์บ้างอาจจะเป็นเบื่อไม่พอใจดันไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรพวกนี้
อืม อืม
เท่ากับว่าตอนที่เราปฏิบัติธรรมในหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นการที่เราก็เข้าไปสร้างภพสร้างชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้ว
ถูกต้อง
การที่เรามีกำลังของสมาธิเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวในการที่เราแค่รู้ตัวขึ้นมาแล้วตัดเรื่องตรงนั้นไปเนี่ยตรงนั้นกุศลก็เกิดใช่ไหมเจ้าคะ
อืม สุดยอดกุศลแล้ว ซึ่งอืมซึ่งพระเจ้าบอกแค่ลัดนิ้วมือก็สุดยอดละ
แต่ว่า เพียงแต่ว่าเราก็คือแค่ต้องใช้ความเพียรในการที่จะฝึกว่าอ่ะอย่างสมมติว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในขณะที่ปฏิบัติเรารู้ตัวแล้วว่าถ้าเราเทียบกันเลยเนี่ยการที่เราจะรู้เนื้อรู้ตัวจริงๆเนี่ย
อ่า
มันน้อยมากเทียบเทียบกับ อกุศลที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้องเป็นทุกคน คนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้มาก่อนไม่ต้องกังวล พระอรหันต์มาจากปุถุชนคนเลวนี่แหละ ซึ่งพระเจ้าบอกทุกคนเลยในโลกเนี้ยทั้งเทวดาอะไรเนี่ย เคยเป็นฆาตกรมาแล้วทั้งหมด เคย ฆ่าคนมาแล้ว พระเจ้าบอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเธอ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย น้ำในมหาสมุทรมากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเก็บสะสมชาติที่เราเป็นโจรเนี่ยแล้วถูกจับได้แล้วถูกฆ่าตัดคอเนี่ย โอ้โห สังสารวัฏเนี่ยยาวไกล พุทธเจ้าบอกทุกคนเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้านแล้วถูกเขาจับได้ นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอสมัยเป็นโจรปล้นชาวบ้าน น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย ไล่ไปเรื่องการผิดศีลห้าทีละข้อเลย อย่างเงี้ย นั้นพวกเรา มีดีมีเลว ทั้งสองก้อน เรียกอกุศลมูลและกุศลมูล ตลอดสังสารวัฏ ดีเลวในร้อยปีที่เราทำชาติเนี่ย แค่เศษเสี้ยว ส่งผลอะไรไม่ได้มาก เว้นแต่เป็นดีเลวที่เป็นกรรมหนัก เช่นถ้าทำเลวอนันตริยกรรมอันเนี้ย กุศลมูลล้ม ไปรับตรงนี้ก่อน แต่ถ้าทำกรรมดีที่ เป็นคุณธรรมอริยบุคคล อกุศลมูลล้มปณิพานก่อน อย่างนี้ นั้นมันอยู่ที่น้ำหนักด้วยดีเลวเนี่ย พระเจ้าจะเป็นคน เปรียบเทียบน้ำหนักให้ทั้งหมด ดังนั้นอยู่ที่เราเนี่ยมีสุตตะเลือกไหม นั้นเราต้องเลือก และเราจริงๆไม่ต้องกังวลเลยเรื่องพวกนี้ พระพุทธเจ้าก็เป็น พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหูปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแสดงว่าจิตพระเจ้าก็ฟุ้ง แต่ท่านไม่ไปเป็นจิตซะเองไง เพราะท่านเป็นคนที่ดูจิต และจิตไม่ใช่ของเรา นั้นถ้าโยมเปลี่ยนมุมเป็นปัญญาพลิกนิดเดียว ว่าเฮ้ยจิตไม่ใช่ของเรามันฟุ้งก็ฟุ้งสิมันอกุศลก็อกุศลเราไม่ได้คิด แต่เพราะกรรมในอดีตมันทำให้เราเป็นอย่างนั้น เราก็ปล่อยวางแล้วเราก็กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ แต่ตรงนั้นคือสิ่งที่ ที่เรา ไม่ใช่เรามันทำไง เพราะเรากำลังปฏิเสธว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรา นั้นจริงๆไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรม กรรมมีเพราะเรายึด ถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มี ระบบของกรรมมีเพราะสัตว์ยึดถ้าสัตว์ปล่อยวางระบบของกรรมก็เป็นระบบของกรรมเพราะระบบของกรรมไม่ใช่ของใคร กรรมไม่ใช่ของใครกรรมเป็นท่าตามธรรมชาติ ถ้าเข้าใจให้ถูกกรรมไม่มีเห็นไหม การหลุดออกจากกรรมเนี่ยเป็นการเดินออกจากวงจรของกรรม ไม่ใช่วนอยู่ในกรรม ถ้าวนอยู่ในกรรมมันไปแก้อะไรเนี่ยไม่ไม่พ้นไม่หมด ดังนั้นถ้าไม่รู้จักมรรคมีองค์แปด ไม่มีทางพ้นระบบของกรรมไปได้ เหมือนเงาเลยตามตัวไปตลอดเลยเนี่ย
แบบนี้ใช่เรียกว่าการวางอุเบกขาด้วยไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ก่อนจะหลุดเนี่ยต้องวางอุเบกขาก่อน อุเบกขาจะเป็นตัวทำให้โยมเนี่ยวางสุขกับทุกข์ได้ นั้นถ้าโยมไม่อยู่อุเบกขาโยมจะวางสุขกับทุกข์ไม่ได้ แต่อุเบกขาก็ไม่ใช่นิพพาน เมื่อโยมวางอุเบกขาได้แล้วโยมเก่งมาระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปโยมต้องเห็นอุเบกขาเกิดดับ อุเบกขาก็ไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอันเนี้ยปรินิพพาน อุเบกขา เป็นสิ่งที่ ต้องทำแต่ยึดไม่ได้การไม่ยึดอุเบกขาคือเห็นความเสื่อมของมัน เห็นความจางคลายและความดับ แต่ต้องอยู่กับมันพระอรหันต์ก็ต้องอยู่กับอุเบกขา พระเจ้าเองก็ต้องอยู่กับอุเบกขา แต่ท่านไม่ยึด หลักการมีแค่นั้นนะ ถ้าโยมศึกษาคำพุทธเจ้าเนี่ยสนุกโยม มันมีแต่เรื่องจริงไง แล้วเราจะรู้มากขึ้นมากขึ้น
พระอาจารย์ครับขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับพระอาจารย์ครับแล้วการเจริญเมตตาเพียงชั่วลัดนิ้วมือครับ
เชื่อ อืม
ที่บอกว่าจะมีการแผ่เมตตาไปยังทิศทั้งสี่
อืม
อย่างทิศทั้งสี่อย่างเงี้ยคือคืออะไรบ้างแล้วก็จะมีวิธีในการแผ่ยังไงจะจะจะมีวิธีที่แบบ
อืม
อธิบายให้แบบ ทางโยมได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
อืม คือ คือเมตตาเนี่ยก็ มันยังไม่เป็นธรรมที่ ที่ได้มรรคผลนิพพานไง แต่ดีไหมดี ดีไหมดี แต่ยังไม่สุดยังไม่จบ ดังนั้นการการเจริญเมตตาเนี่ยพระองค์ให้รู้ว่า เมตตาเนี่ยก็เป็นธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนั้นการแผ่เมตตาเนี่ยอานิสงส์จะได้แบบโลกโลก ก็คือ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ นะไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดพองไม่หลงเมื่อกระทำกาละ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะไปบังเกิดในพรหมโลก ทำสมาธิได้รวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ย ซึ่งอานิสงส์พวกเนี้ยเราไม่ไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไรดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ยหลักการคือ อกุศลต้องไม่มี แค่โยมไม่มีอกุศลคือการปฏิบัติเบียดเบียน จิตโยมมีกำลังในการแผ่เมตตาแล้ว ดังนั้นการจะแผ่เมตตานั้นอันดับแรกต้อง อยู่กับลม ไม่ให้ใจมีอกุศลก่อน จากนั้นจิตจะมีกำลัง พอมีจิตกำลังจิตมีกำลังแล้วเนี่ยพระองค์ให้ ทำจิตประกอบด้วยเมตตา เหมือนเรานึกสงสารสัตว์ ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆกัน แล้วเราก็ให้อย่างไม่มีประมาณ ไม่ต้องจำกัดว่านี่ญาติฉันนี่ญาติคนโน้นคนนี้เราแผ่ทั่วโลกธาตุทั้งหมด ทิศทั้งสี่ก็คือทุกทิศ ทั้งหมดเลย ไปทิศทั้งสี่เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง อย่างนี้ ตัวแผ่เมตตาเนี่ยได้อานิสงส์มากเยอะแล้วก็ ถึงกับ กับทุกสรรพสัตว์ แต่ตัวอุทิศตัวตัวทานเนี่ย จะไม่ค่อยถึง จะมีกรอบจำกัดดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ย work สุด ดีกว่าเพื่อน แต่ดีกว่านั้นคือเห็นความไม่เที่ยง แผ่เมตตาเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบใช้สูดดมของหอมแต่เห็นไม่เที่ยงเนี่ยใช้ลัดนิ้วมือปุ๊บนิดเดียว ถ้าโยมเห็นชั่วขณะจิตเดียวว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย ไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนรูปนามไม่มีอะไรเที่ยง นี่คือสุดยอดนี่คือการก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ แค่มีความเชื่อตรงเนี้ย มีมีความเชื่อมีจิตน้อมไปเนี่ย พระองค์จะเรียกบุคคลนั้นว่าสัทธานุสาลี ผู้แล่นไปตามศรัทธา แค่เนี้ยโยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยโยมพ้นจากปุถุชนแล้วนะ และคนคนนี้จะไม่ตายก่อนได้โสตาปัตติผล ยังไงคนนี้ต้องได้โสตาปัตติผลก่อนตาย เห็นนะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเชื่อในความไม่เที่ยง เชื่อในการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกจบแล้วทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทิฏฐิความเห็นของโยมแบบนี้ได้ เพราะมันคือความจริงที่โยมหยิบอะไรมาล่ะต้นไม้เกิดตายไหมเกิดตาย คนเกิดตายไหม สัตว์เกิดตายไหม สุขที่ทุกคนมีอยู่เกิดดับไหมเกิดดับ เราได้สุขวันนี้ ก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวัน ไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันทุกข์ก็เกิดดับ ถ้าโยมปล่อยวางสุขได้โยมก็ปล่อยวางทุกข์ได้ แต่คนเนี่ยจะยึดสุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ แต่มันเป็นเวทนาอันเดียวกัน พอติดอันนี้มันก็ติดอันนี้พ่วงกันมาด้วยไง อืม แต่ถามว่าเวลาเราปล่อยสุขเรากลัวเราไม่ได้เสพสุขเหรอไม่เป็นไร เราเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงได้ไงพุทธเจ้าก็บอกแล้วเธอเพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยได้หมด แต่ ไม่ติดมัน มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง มันไม่ใช่ว่าคนจะต้องมาบวชหมดจะต้อง เป็นคนจนหมดไม่จำเป็น แต่โยมต้องมีสุตตะมีองค์ความรู้ว่า โยมจะต้องมีอะไรประกอบเช่นมีศรัทธาในพระเจ้า มีศีลห้า มีสุตตะคือฟังมากฟังบ่อย มีจาคะมีปัญญาจบแล้วห้าอย่าง โยมจะเป็นคนที่เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้คู่กันเลย เวลาตายปรินิพพานหรือเป็นโสดาบันคุ้มแล้ว เพราะการที่โยมตายไปเนี่ยดินมหาปฐพีไง ทุกขติ เสี่ยงมาก และจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โห ยาวเหยียดเลย ระหว่างนั้นไปรอไหนสามคติข้างล่างเสียส่วนใหญ่ ยังไงก็ต้องได้ได้พบท้าวสักกะยังไม่รอดเลยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหมอ่า เพราะนั้นแค่นี้เองโยมมีเชื่อในพระเจ้า ศีลห้า ศีลห้าไม่ครบก็ยังได้เลยพระเจ้ามีคุณธรรมอย่างอื่นมาทดแทนไงใช่ไหม สุตตะฟังมากจาคะ วางจิตถูกต้องทานจะเศร้าหมองทานจะปานีตมากหรือน้อยไม่สนใจ วางจิตถูกต้องจบแล้ว นะเห็นนะปัญญาแค่เนี้ย ห้าอย่างเหตุสมปรารถนาและการได้อริยบุคคล อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ สบายๆนั้นถ้าเรามีมีองค์ความรู้เนี่ยโยมใช้ชีวิตง่ายสบายไม่ซีเรียส แล้วก็ อยู่กับชีวิตแบบมีความสุข เพราะเราก็อยู่กับ โภคทรัพย์ของเราได้ ไม่ได้ขวางกั้น คนที่คิดว่าขวางกั้นคือเขาไม่มีองค์ความรู้ แค่นั้นเอง นะ
อืมเดี๋ยวเรามาสัชฌายะอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทกัน อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาท ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ อิมัสสมิงอาสติ อิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิทัง นิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป สังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน
อุปาทานะปัจจยา
พระโอ เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา
สัมภวันติ
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสาทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เอวะรัสสะ ทุกขกันทัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อวิชชายะ
ปเววะ อเสสวิราคะนิโรธา
สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ
แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ
วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งนามรูป
จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ปัสสะนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ
จึงมีความดับแห่งปัสสะ ปัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ
เพราะ
มีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา
ตัณหา
นิโรธา อุปาทานะนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวนิโรธา
ชาตินิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง
โสกะ
ปริเทวะ ทุกขโทมนัส ปายาสา
นิ
รุชันติ
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล
ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงจบสิ้น
เอวะเมตัสสะ เอวะรัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ